สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ Dear Etihad นะครับแล้ววันนี้มากับในช่วงลั่นก่อนเกมนะครับต้องมาบอกว่ามาเก่งก่อนเกมซะแล้วนะครับสำหรับ ช่องนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการมาพูดคุยก่อนเกมครับที่ซิตี้ครับจะเจอกับทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับในวันอาทิตย์นี้ 2 ทุ่มนะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจนะครับซึ่งซิตี้เองก็2เกมแรกก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับนัดแรกชนะทางเบอร์ลี่มาได้ 3-0 ครับแล้วก็เกมล่าสุดก็ชนะทาง นิวคาสเซิลได้ 1-0 ครับส่วนผลงานของทางดาบคู่ครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับก็ถือว่าไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ครับ2เกมแรกในบนพรีเมียร์ลีกนะครับก็นัดแรกครับแพ้ทางคริสตัลพาเลซขาบ้านครับ 0-1 ครับแล้วก็นัดที่2บุกไปแพ้ทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป1-2 นะครับซึ่งนักเตะใหม่ของทาง ดาบคู่ครับเชฟฟิลด์ที่คว้าตัวเข้ามาครับก็จะมีตัวเด่นๆอย่างทางทอมเดวิสจากทางเอฟเวอร์ตันนะครับส่วนรายอื่นก็ เพื่อนๆก็ไม่น่าจะรู้จักนะครับถือว่าจะมีพวกทางตาโอเล่ครับ หรือว่าพวกบรรดาดาวรุ่งอีกหลายๆคนครับที่คว้าเข้ามาครับจริงๆทางเชฟฟิลด์ครับก็มีผู้เล่นของซิตี้ครับเคยไปอยู่ก็คือฤดูกาลที่แล้วครับที่มีทาง ทอมมี่ดอยกับทางเจมแม็กเอที่ครับที่ไปช่วยนะครับกอบกู้นะครับในการนำพาทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งครับแต่ในฤดูกาลนี้ครับทั้งคู่ก็ไม่ได้ไปอยู่ทางเชฟฟิลด์แล้วนะครับทางแม็กเอที่เองก็ยังอยู่กับทางแมนซิตี้ครับส่วนทางทอมมี่ดอยครับก็มีโอกาสที่จะย้ายออกจากทีมนะครับซึ่งยังไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางจะอยู่ที่ไหนครับล่าสุดว่ามีข่าวพัวพันกับในดีลของทาง มาติอุสนูเนสครับก็ซิตี้อาจจะแนบทางทอม มี่ดอยครับในดีลนี้ด้วยนะครับ มาดูสถิติครับในการเจอกันของซิตี้กับทางเชฟฟิลด์ครับ6นัดหลังสุดครับในการพบกันของทั้งคู่ครับซิตี้ โอ้โหคมมากๆครับต้องบอกว่าชนะรวดเลยครับซิตี้ยิงไป9ประตูครับเสียแค่2ลูกเท่านั้นนะครับ เกมล่าสุดครับที่เชฟฟิลด์ครับสามารถเปิดบ้านเอาชนะทางซิตี้ได้ ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2008 นู้นเลยครับโอ้โห นี่น่าจะเป็นปีที่ทางชิดมังซูนะครับเข้ามา เทคโอเวอร์ซิตี้ครับเป็นปีแรกก็ปีนั้นครับ ซิตี้บุกไปแพ้ทางเชฟฟิลด์ครับ2-1นะครับส่วนเกมล่าสุดครับที่เจอกันนะครับ ก็คือเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับในบอลถ้วย FA ครับซิตี้ก็เล่นที่ ATS Stadium ครับชนะทางเชฟฟิลด์ไปได้ 3-0 ครับถ้าหากจำกันได้วันนั้นทอมมี่ดอยกับทางแม็กเอที่ครับก็ไม่ได้ลงเล่นครับเพราะว่าติดขับถ่ายครับเพราะว่าน่าจะมีเงื่อนไขครับว่าไม่สามารถเจอทีมเก่าได้สุดท้ายก็โดนซิตี้บดไปถึง3-0นะครับมาเช็คสภาพความพร้อมก่อนลงสนามครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับต้องบอกว่าเสียหายมากๆครับถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างปวดหัวสำหรับนะครับกุนซืออย่างทางพอแฮกกินบัตทอมครับซึ่งมีผู้เล่นบาดเจ็บถึง6คนด้วยกันครับที่น่าจะพักยาวครับ ในคนที่โดดเด่นครับอย่างทางดิยันบูสเตอร์ครับอดีตดาวรุ่งของทางลิเวอร์พูลครับ ซึ่งเป็นกองหน้าตัวเก่งของทีมก็ยังมีการบาดเจ็บนะครับรวมถึงทางจอร์จเฟรดนะครับกองกลางตัวเก่าของทีมด้วยนะครับ และต้องเช็คความฟิตครับทางแม็กรอครับจอร์จบันดอกครับโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่ครับรวมถึงทางเดเนียลเจฟบิสันครับนี่ต้องเช็คความฟิตว่าจะสามารถลงช่วยทีมได้หรือเปล่าครับในนัดนี้ครับ ส่วนทางแมนซิตี้ของเราครับต้องบอกว่าได้รับข่าวดีมากๆครับ แม้ว่าในสัปดาห์ที่ผ่านๆมาจะ มีข่าวไม่ค่อยสู้ดีหลายข่าวครับไม่ว่าจะอาการบาดเจ็บของทางเควินเดอบรอยครับ จอห์นสโตนที่ต้องพักนะครับจะกลับมาได้ก็หลังทีมชาตินะครับ และล่าสุดก็คนที่บาดเจ็บไปครับคือทางเป๊ปกวาร์ดิโอล่าครับต้องบอกว่าทีมนี้ครับรักกันจริงครับ ถือว่าสมัครสมานสามัคคีกันครับผู้เล่นเจ็บโค้ชก็เจ็บนะครับก็เป๊ปก็จะพักประมาณ1เดือนนะครับแล้วก็จะปล่อยหน้าที่นะครับการคุมทีมข้างสนามให้กับทางฮวนมาดิโยครับมือขวาของเป๊ปครับก็คืออาจารย์ของเป๊ปนั่นเองครับเมื่อคืนก็ นะครับ ออกมา press conference ครับแถลงข่าวไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีการพูดถึงเป๊ปด้วยครับว่า เหมือนมีนักข่าวครับถามว่าการไม่มีเป๊ปกวาร์ดิโอล่าครับอยู่ข้างสนามจะ ดำเนินการ จะ คุมทีมอย่างไงนะครับซึ่งทาง ฮวนมาดิโยครับก็ตอบได้อย่าง ชัดเจนครับแล้วก็เป็นประโยคที่กินใจมากๆครับก็บอกว่าเป๊ปนะครับอยู่ทุกที่ครับไม่ว่า ทีมตอนนี้จะไม่มีเป๊ป อยู่ข้างสนามจริงๆแต่จะบอกว่านะครับเป๊ปอยู่ทุกคนแห่ง ทุกหนแห่งนะครับก็คือฟุตบอลเป๊ปครับเป๊ปสร้างมาครับมันไม่มีทางหายไปไหนแน่นอนครับและที่สำคัญครับทางฮวนมาดิโยเองก็นะครับมีการสื่อสารนะครับพูดคุยกับเป๊ปตลอดเวลาครับไม่ว่าจะเป็นใน session การซ้อม หรือว่านะครับในระหว่างเกมแน่นอนว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลาจะเป็นคน ดูแลแล้วก็นะครับปรับเปลี่ยนแก้แท็กติกอะไรต่างๆครับทางมาริโอก็บอกว่าทุกอย่างครับก็จะขึ้นอยู่กับทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาหมดนะครับซึ่งแน่นอนครับก็เป๊ปกวาร์ดิโอลาเป็นผู้จัดการทีมใหญ่ครับก็ ทุกคนครับต้องฟังเขาแล้วก็ ที่สำคัญครับ การ ออกไอเดียหรือว่าการปรับเปลี่ยนแท็กติกหรือว่าปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นต่างๆครับก็ต้องขึ้นอยู่กับทางบอสใหญ่ของเรานั่นเองครับก็ต้องมาเราดูว่าการไม่มีเป๊ปนะครับจะส่งผลกระทบหรือเปล่านะครับแต่ผมเชื่อว่าไม่น่าจะมีนะครับ และอีกหนึ่งข่าวดีของซิตี้ครับก็คือทางเจ้าแบร์ครับแบร์โดซิวาหลังจากครับได้สัญญาฉบับใหม่นะครับต่อสัญญา กับซิตี้อีก1ปีครับก็มีสัญญาเพิ่มไปถึงปี 2026 นั่นเองครับกลับมานะครับกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วนะครับแล้วก็น่าจะมีลุ้นนะครับในการลงเล่นในเกมนี้ด้วยนะครับ รวมไปถึงครับนักเตะใหม่ครับอย่างทางเชนมี่โดกูครับที่เพิ่งเปิดตัวครับรับมอบหมายเลขเสื้อเบอร์ 11 นะครับต่อจากอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกไปก็ลงซ้อมแล้วครับแล้วก็ทางฮวนมาดิโยก็บอกว่าพร้อมที่จะลงช่วยทีมได้ด้วยนะครับโอ้โหถือว่าเป็นข่าวที่น่า ดีใจมากๆสำหรับแฟนๆของแมนซิตี้นะครับต้องมารอลุ้นว่านะครับโดกูจะได้ลงเป็นตัวจริงหรือว่านะครับรอลงในช่วงท้ายๆเกมหรือเปล่านะครับต้องมารอดูกันครับมาดูรายชื่อครับเศษตัวจริงคาดว่าจะลงสนามของทั้ง2ทีมครับ สำหรับฝั่งทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับประตูเป็นทาง เฟเดริงแฮมนะครับ3เซนเตอร์ครับมีทาง อาเมดโฮดซิกครับแล้วก็มีทางอีแกนครับโรบินสันครับ5ตัวบนครับมีทาง ออสบอนครับมีทางโอลิเวอร์โนวูดครับโซซ่าแล้วก็ ลาโลซี่นะครับ2หน้าต่ำครับมีทางฮัมเมอร์คู่กับทางตาโอเร่แล้วก็มีกองหน้าตัวเป้าครับก็คือทางโอซู ล่านะครับส่วนทางซิตี้ครับมาในระบบ 4-2-3-1 ครับถือว่ามีการปรับเปลี่ยนนะครับไม่ได้เหมือนนะครับในช่วง ท้ายฤดูกาลที่แล้วซิตี้เน้นหลัง 3 ครับ คือทุกๆครั้งครับถ้าฮูสกอร์เอา formation ครับระบบการลงเล่นซิตี้ก็จะเป็นหลัง 3 3 2 3 2 หรือว่า 3 2 4 1 อะไรครับแต่ฤดูกาลนี้มา 4-2-3-1 นะครับประตูเป็นทางเอเดซอนนะครับ4ตัวหลังครับมีทางกวาดิโอนทางฝั่งซ้ายนะครับขวาเป็นทางไควอลเกอร์ครับ2เซนเตอร์เป็นทางดีอาร์กับอาคันจีนะครับ holding midfield 2คนครับมาริโอโควาซิชคู่กับทางโรดี้ครับแล้วก็3ตัวรุกครับมีทางแจ็คกิริตทางซ้ายฟิลเดนทางขวาฮูเดนอัลเรสนะครับเป็นหน้าต่ำแล้วก็กองหน้าตัวเป้าเป็นทางเออร์ลิงเบราฮาลันนะครับซึ่งถือว่าเป็นชุดที่ ค่อนข้างครบนะครับแล้วก็ น่าจะเป็นชุดเดียวกันกับที่ลงเล่นกับทางนิวคาสเซิลหรือเปล่าครับอาจจะใช่นะครับซึ่ง ส่วนในรายอื่นครับอย่างแบร์โนซิวาครับไม่รู้ว่าจะสามารถนับกลับมาลงเล่นเป็นจริงได้เลยหรือเปล่าครับแต่ที่ครูสกอร์ให้มาก็ยังไม่มีชื่อของทางแบร์นาโดซิวาครับจริงๆผมแอบลุ้นครับว่าทางฝั่งขวานี่ครับอาจจะให้ทาง โคพาเมอร์ครับที่ค่อนข้าง ทำงานได้ดีครับเวลาลงเล่นนะครับในเกมที่แบบไม่ได้เป็นเกมที่กดดันมากๆในขณะนั้นครับก็สามารถทำงานได้ดีครับรวมไปถึงอย่างในเกมนัดชิงครับเขาก็ ซูเปอร์คัพหรือว่าในคอมมิชชิลเขาทำประตูได้ครับแล้วก็การเจอกับทางเชฟฟิลด์ครับก็ถือว่าไม่ใช่เป็นเกมที่หนักหนาสาหัสอะไรครับคาดว่าอาจจะนะครับมีการปรับเปลี่ยน rotation เล็กน้อยนะครับสำหรับ ในบางตำแหน่งนะครับเพราะว่าอย่าง เออร์ลิงฮาลันด์ครับก็ลงเล่นมา2เกมติดครับแล้วก็ถ้ารวมไปถึงในบอลถ้วยครับก็ถือว่าลงเล่นมา4เกมติดครับแล้วก็แทบจะไม่โดนเปลี่ยนตัวเลยด้วยซ้ำนะครับก็ ผมคิดว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับในบางตำแหน่งนะครับสำหรับในรายชื่อตรงนี้นะครับซึ่งทาง WhoScored ครับให้ซิตี้ครับบุกไปชนะทางเชฟฟิลด์ครับ3-0ครับส่วนลั่นก่อนเกมครับต้องบอกว่า มาเก่งก่อนเกมซะงั้นครับส่วนของทาง DEER ETIHAD บอกว่าเกมซิตี้ จัดแน่นอนครับ 4-0 ครับ รอดูแล้วกันครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ Come on City.